พฤติกรรมเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน วิธีสงเคราะห์ตนเองที่อานิสงส์มากที่สุด ยากจนแค่ไหนก็ทำได้ทุกคน ลิขิตชีวิตแบบที่หวัง หลวงพ่อจรัญรับรอง เล่าจากประสบการณ์จริง บุญที่อานิสงส์มากเกินคาด ยากจนแค่ไหนก็ทำได้ ถ้าตั้งใจจริง ชีวิตเปลี่ยนแน่ๆ การทำบุญที่ให้ผลสูงสุด อยากให้ญาติโยมทำบุญให้มากๆ ทั้งโยมผู้หญิงโยมผู้ชาย โดยไม่ต้องใช้สตางค์เลย ต้องการให้โยมทำบุญตรงนี้ เอาบุญมาใส่ตนเองบ้าง อย่าทรยศกฎบัญญัติของตัวเอง อย่านอกใจตัวเองได้ไหม ตรงนี้ขอฝากคำจำไว้ด้วย ถ้าโยมไม่คิดจะไม่เข้าใจคำนี้ โยมไปสงเคราะห์ผู้คนอื่น สงเคราะห์วัดโน้นวัดนี้ก็ดี ไม่ใช่ว่าจะปฏิเสธดี แต่ยังดีไม่มากเท่ากับสงเคราะห์ตัวเองก่อน ทำบุญให้แก่ตัวเองก่อน ให้เกิดความสุข ด้วยการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เจริญสติปัฏฐานสี่อย่างนี้ ขอให้ทำด้วยความตั้งใจ ถ้าโยมมีลูกมีหลาน โยมเป็นคุณตาเขา คุณปู่เขา คุณย่าเขา รับรองเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นทางดี ปู่ย่าตายายให้กับลูกให้กับหลานถึงแน่ ไม่ต้องอธิษฐานด้วย ถ้าโยมเป็นคุณตาคุณยาย สมัยก่อนอาตมารู้จักตายายคู่หนึ่ง ยกตัวอย่างได้เลยชอบกินเหล้า ชอบเล่นการพนันมีเงินมีทอง มีที่ดินตั้ง500กว่าไร่ ชอบอย่างนี้หมด แต่ไม่สนใจเรื่องวัดทำบุญกฐินผ้าป่า แค่จะสวดมนต์ไหว้พระ หรือเจริญกรรมฐานไม่สนใจ ลูกหลานไม่เอาไหนเลย เกเรกันหมดทั้งบ้าน พฤติกรรมไม่ดีเลย เปลี่ยนพฤติกรรมไม่ได้ เรียนหนังสือแล้วก็เลิก ขอให้กำหนดระยะ คนที่สติปัญญาไม่ดี คนหายใจสั้น หายใจไม่ยาว คือมักจะคิดอะไรสั้นๆ คิดแต่หัวบันได ไม่ได้คิดออกไปยืดยาวนอกประเด็น นี่เป็นความจริงอย่างนี้แน่นอน ขอฝากไว้ถ้าเราเป็นญาติ มีลูกมีหลานไม่เอาไหน ไม่ต้องไปตีไปด่า ไม่ต้องถวายสังฆทานให้หรอกนะ ตัวเรามาปฏิบัติธรรมเปลี่ยนพฤติกรรมให้ดี จะถึงลูกถึงหลานเจ็ดชั่วโคตร จะย้อนไปดูถึงปู่ย่าตายายที่ทำบาป บางทีปู่ย่าตายายกินเหล้าเมายาเล่นการพนัน แต่หลานมาปฏิบัติธรรมที่วัดนี้ เดินหน้าไปหาลูกหลานของเขาในอนาคต เขายังเป็นหนุ่มเป็นสาว นับถอยหลังมาหาพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ปู่กับย่าตากับยาย ชอบเล่นการพนันชอบกินเหล้า เลิกเลยทันทีเห็นไหม ไม่ต้องอธิษฐานเลย และไม่ต้องแผ่เมตตาด้วย เลือดสายโลหิตอันเดียวถึง7ชั่วโคตร พระพุทธเจ้าสอนชัดเจนมาก ไม่ต้องอธิษฐานหรอกนะ สมมติว่าลูกจะเข้างาน หลานจะเข้างาน หรือจะไปเรียนต่อต่างประเทศอะไรไม่ได้ มันขัดข้องไปหมด ไม่ต้องไปอธิษฐานขอเทวดาแต่ประการใด ปฏิบัติธรรมดีที่สุด สวดพุทธคุณธรรมคุณ พาหุงคาถาสวดพุทธคุณ เท่าอายุกันหนึ่ง ทำไมต้องเกินอายุ เพิ่มพูนสำคัญมาก ยกตัวอย่างให้เห็นเราหนัก 80 กิโลกรัม น้ำหนักเราอย่าไปแบกของ100 กิโลกรัมนะจ๊ะ จะไปไม่รอดจะบอกให้ จะเดือดร้อนภายหลัง อย่างดีก็แบกของให้มันพอ 80 กิโลกรัม แต่เราสวดเกิน1หรือสวดเกิน10 หรือ 108 เหมือนเพิ่มพลัง เพิ่มพละพลังให้เราสูงขึ้น จะได้มีพลังต่อไป อย่างนี้ต่างหากถ้าเราสวดได้108ก็ดี สำหรับผู้ที่มีเวลาน้อย จะต้องรีบออกนอกบ้าน หรืออยู่ในรถติดในกรุงเทพมหานคร สวดดีมาก สวดในรถอย่าไปหลับตานะ รถชนเสาไฟฟ้า เมื่อ2 วันหลับตาสวดตอนตี 3ชนเสาไฟฟ้า โทรทัศน์ถามทำไม หลับตาขับรถ ผมลืมถามหลวงพ่อว่า เวลาสวดมนต์ในรถ ต้องหลับตาหรือไม่ เพราะว่ามันเป็นโชเฟอร์ ขับรถหลับตา สวดมนต์อย่าหลับตา ถ้าเราสวดที่บ้าน เราไม่ได้ทำอะไรก็หลับตาได้ บางทีเดินจงกรมระวังนะ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ หลับตาปิโทชนโป๊ก ต่างคนต่างหลับอะไรกัน หลับตาเฉพาะยืนหนอ5 ครั้ง ยืนหนอให้ยาวๆ ตั้งสติตั้งตัว ตั้งสติตั้งรู้ตัว หลักนี้คือตัวธรรมะ ถ้าขาดสติแล้วมันจะฝืนใจ คนไม่มีสติจะปล่อยไปตามอารมณ์ตามใจคนตลอด คนที่มีสติสัมปชัญญะได้นั้น มันจะฝืนใจมาทางดี คนที่สำเร็จเป้าหมายแห่งวัตถุประสงค์ ไม่ต้องฝืนใจ ปล่อยไปตามอารมณ์ตามใจตัวเอง ก็หลั่งไหลไปสู่ที่ต่ำชั่วตรงนี้ ไม่ใช่ธรรมะอยู่ที่หนังสือ ไม่ใช่ธรรมะอยู่ที่อื่น ตัวกำหนดชะตากรรม สุดยอดคาถาเด็ด พลิกชีวิตได้ทั้งแม่ทั้งลูก เมื่อลูกเกเร นำทุกข์สาหัสมาให้พ่อกับแม่ หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวัน บอกวิธีแก้เริ่มต้นจากแม่ มอบคาถาเด็ด พลิกชีวิตได้ทั้งแม่ทั้งลูก มีคำสอนของหลวงพ่อจรัญที่เคยฝากไว้ว่า ลูกไม่ดีแก้ที่พ่อแม่ พ่อแม่ไม่ดีแก้ที่ลูก ก็จะเห็นได้ว่าสถาบันครอบครัว เป็นสถาบันหลัก พ่อแม่ลูก นับเป็นสายใยความผูกพันเชื่อมโยงกัน การพัฒนาสถาบันครอบครัวให้ดี จึงมีส่วนในการสร้างสังคมให้สงบสุขตามมาด้วยเช่นกัน ในทางตรงกันข้าม หากลูกเหลวไหลเป็นเด็กเกเร ผู้ที่แสนจะทุกข์ใจคือพ่อและแม่ ดังที่หลวงพ่อจรัญเคยเทศนาเล่าเรื่องราวไว้เป็นตัวอย่าง พร้อมทั้งบอกวิธีแก้ไข จนเป็นที่มาซึ่งทำให้หลายๆคนนำไปทดลองปฏิบัติกัน ซึ่งก็มีการบันทึกไว้ในดังนี้ มีชาวคริสต์คนหนึ่ง อยู่แถวลาดพร้าวอายุ 51 ปี มีลูกชายคนเดียว สามีตาย เป็นเศรษฐีที่กรุงเทพมหานคร ราชาที่ดิน ที่ดินข้างคลองแสนแสบของเขาทั้งหมดเลย ไปจดตลาดลาดพร้าวหลายร้อยไร่ เมื่อสมัยก่อนก็ขายได้หลายร้อยล้าน เป็นผู้มีเงิน ลูกชายเรียนหนังสือไม่เก่ง ส่งลูกไปเรียนเมืองนอก ไปต่อปริญญาที่อเมริกา ลูกไม่เอาไหนไปซื้อรถเก๋งพาจิโกไปหาจิกกี3 ปี แล้วก็มีหนังสือมาหลอกแม่เรื่อยไป เรียนใกล้สำเร็จแล้ว ก็มาขอเงินแม่อีก 100,000 บาท 400,000 500,000 บาท แล้วในที่สุด เขาก็ไม่รู้จะไปหาที่พึ่งที่ไหน ก็ไปหาหมอดู หมอดูก็ไปเอาเงินสะเดาะเคราะห์ ลูกถึงจะเรียนได้ และก็ได้เงินสะเดาะเคราะห์ไปหาหมอทำ ก็ไม่สามารถจะทำให้ลูกเรียนสำเร็จได้ แต่พอดีมีคนที่สิงห์บุรี ไปเป็นลูกจ้างบ้านนั้นเขาเป็นนายทุนให้ ก็พากันไปนครสวรรค์ กลับมาเขาก็เลยอยากให้อาตมาช่วย เขาพามาแวะ ก็เลยแกล้งเพทุบายว่าปวดท้อง แวะเข้าวัดนี้หน่อย จะหาห้องน้ำแวะเข้ามา แล้วนายทุนคนนี้ก็เข้าห้องน้ำด้วย คนนั้นก็มาบอกอาตมาว่า หลวงพ่อช่วยที แต่อาตมาก็ยังไม่รู้ว่าเขาเป็นคริสต์ บอกช่วยหน่อยเถอะ เขามีลูกชายคนเดียว ผมก็ขอยืมเงินเขาใช้เรื่อย เรานึกในใจ ก็ขอดูหน้าก่อนสิ แล้วเขาก็พามา แล้วบอกให้ฟังว่าลูกชายไปเรียนที่อเมริกา ไม่เอาไหนเลย พอรู้ว่าเขาเรียนไม่สำเร็จ ไปเที่ยวพานักศึกษาไทยไปเสียหาย ฉันก็จะเป็นโรคประสาทแล้วท่านจะมีทางช่วยไหม ดูหน้าแล้วก็รู้ว่าลูกชายจะต้องสำเร็จปริญญาโท แล้วจะสำเร็จปริญญาเอกด้วย แต่ทำไมเรียนไม่สำเร็จเดี๋ยวมีวิธีแก้ เพราะลักษณะบอกให้รู้ถึงลูกด้วยว่า ลูกชายต้องเรียนสำเร็จ แต่ทำไมเรียนไม่สำเร็จสักที วิธีแก้อาตมาก็บอกไปว่าโยมไปสวดมนต์ สวดพุทธคุณ 52 จบ เพราะตอนนี้โยมอายุ 51 ปี เขาก็บอกฉันสวดไม่ได้ ฉันเป็นคริสต์ พระบิดาพระบุตร พระจิตสวดได้ไหม ฉันก็เป็นคริสต์ที่ชาวพุทธสวดมนต์ สวดไม่เป็น ไปเข้าวัดเข้าโบสถ์ก็เข้าไปอย่างนั้นเอง วันนี้ก็เจ้าไปไม่ยอมรับ ก็อยู่ได้อีก 4-5 เดือน อาตมาจำหน้าได้ ทีนี้ไม่มีคนพามาเขาก็มากันเอง3 คน บอกว่าฉันยอมจำนน บอกเอาอย่างนี้โยม ไปซื้อหนังสือสวดมนต์เข้าเล่มหนึ่ง ฉันไม่อยากให้หนังสือสวดมนต์มีในบ้านฉัน ท่านช่วยเขียนให้หน่อยได้ไหม อาตมาก็เขียน พอตอนหลังขี้เกียจเขียนต้องพิมพ์เป็นใบ นี่พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ พาหุงมหากา ฉันไม่นับถือพระ ฉันสวดได้ไหม ที่นอนนั่นแหละสวดไปก่อน อาตมาหาอุบายเลย ก็สวดพาหุงมหากาไง ฉันท่องไม่ได้ อ่านตามตัว แล้วฉันจะรู้ได้อย่างไร ว่าอายุ 51 สวด 52 ใช้ก้านไม้ขีดทิ้งเข้าสิ ทำไปก่อน เขาเลยมั่นใจคิดว่าจะทำได้ บอกว่าโยมสวดมนต์เสร็จแล้วแผ่เมตตาให้ลูก อย่าด่าลูกนะ อย่าแช่งลูกนะ ให้ลูกมีความสุขความเจริญ และให้ลูกตั้งใจเรียนหนังสือให้สำเร็จ พอสวดได้3 เดือนท่องได้หมดเลย หนักเข้าไม่ต้องใช้ไม้ขีดแล้ว จึงเกิดอานิสงส์2ประการ อย่างที่หนึ่งโรคประสาทหายกินได้นอนหลับ ชื่นอกชื่นใจนอนหลับ เมื่อนอนหลับใจก็ดี เริ่มแผ่ส่วนกุศลให้ลูกถึงแล้ว บุญกุศลของแม่จะถึงตอนไหนรู้กันตอนนี้เลย เพราะลูกนี้เพ้อในการขอเงินแม่เรื่อย ไม่รู้จักบุญกุศลของแม่แต่ประการใด วันนั้นบุญกุศลของแม่ถึงประมาณ6 เดือน หลังสวดมนต์อาตมาจดไว้ วันนั้นพอดีลูกชายพาพวกนักศึกษาไทย ที่ส่งด้วยทุนของตัวเองไปเที่ยวขับรถ ไปชนเสาไฟฟ้า เพื่อนอยู่ข้างหลังกระเด็นออกจากรถหมด ไม่ตายไม่เป็นอะไรเลย แต่เจ้าตัวต้องไปอัดก๊อปปี้กับเสาไฟฟ้า เสาล้มต้องเสียเงินหลายแสน พวงมาลัยอัดหน้าอก ไปโคม่าอยู่โรงพยาบาลไม่รู้สึกตัว พอดีมีลูกพี่ลูกน้องอยู่คนหนึ่ง เป็นแพทย์อยู่ที่อเมริกาบอกว่าไม่รอดแน่ วันนั้นผ่านไปพอรุ่งขึ้นลืมตา พอรอดมาแล้ว ปวดเมื่อยจะตาย น้ำตาร่วงคิดถึงแม่ นี่คนเราพอมีทุกข์คิดถึงแม่เลย มันเพ้อไปในสังคมมันจะไม่คิดถึง แม่บางคนอายุ 80 ปีแก่จะตาย เวลาใกล้ตายร้องคิดถึงแม่ ร้องแม่จ๋า แม้กระทั่งแม่ตายไปแล้วอย่างนี้แน่นอน มันทุกข์หนัก ปวดเมื่อยทั่วสารพังกาย คุณแม่จ๋ารำพึงรำพันคิดถึงแม่ อย่างที่สอง ลูกคิดถึงแม่ ถ้าแม่ทราบว่าหนูไม่ได้เรียนหนังสือแล้ว แม่จะเสียใจแค่ไหน แม่ทราบเข้าก็ดีอกดีใจมาวัดเลย เลี้ยงเพลพระ พระสวดธรรมจักรให้หนึ่งจบ ในที่สุดพอลูกชายกลับจากอเมริกา พาลูกมาวัดเลย อาตมาให้พระบูชาไปหนึ่งองค์ แม่ก็เล่าเรื่องให้ลูกฟังเพราะเหตุนี้ ลูกเลยสวดมนต์ภาวนา แล้วเข้าไปวัดไทยไปนั่งวิปัสสนาที่เมืองนอก ท่านเจ้าคุณเทพโสพล ปัจจุบัน พระธรรมราชานุวัตรหรือหลวงเตีย ท่านจำพรรษาอยู่วัดโพธาเตียนกรุงเทพรู้จัก แต่ไม่รู้เรื่องวัดอัมพวัน รู้ว่านี่มันนักกรรมฐานปริญญาเอก เดี๋ยวนี้ไม่ยอมกลับบ้าน แม่บอกหลวงพ่อให้ฉันสวดมนต์อะไร ให้ลูกกลับประเทศไทย ไม่มีกลับ เรารู้แล้วไม่กลับแน่ อันนี้เป็นผลแน่นอนขอฝากไว้ ว่าเด็กหรือใครก็ตามต้องประสบทุกข์ ให้เงินมันไปเฟ้อ ไม่คิดถึงแม่ต้องประสบทุกข์ จึงจะเห็นตัวธรรมะ เห็นอกเห็นใจเลย เขามาเล่าให้อาตมาฟัง บอกหลวงพ่อครับ ผมไม่คิดถึงแม่เลย 4-5 ปีที่อยู่อเมริกา แต่ก็คิดถึงแม่ว่า อยู่กับแม่ป้อนข้าวให้พัดหวีให้ คิดได้อย่างนี้เลย แม่ก็เล่าให้ฟังว่า หลวงพ่อนี้ช่วยเอาไว้เขาเลื่อมใส อาตมาบอกว่า ถ้าเชื่อไปตัดผมมาเดี๋ยวนี้ เพราะผมเขายาวประบ่า เลยตัดผมที่สิงห์บุรี เจ้าคนนี้บอกว่า แม้หลวงพ่อองค์นี้ผลาญเงินแม่ไปหลายล้านบาท นี่เห็นได้ชัดมาก ดังที่กล่าวมาแล้ว อาตมาก็ตั้งตำราคนไหนเคราะห์ร้าย สวดพุทธคุณ